สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ถ้าจะให้พูดถึงหูฟัง budget ในช่วงราคาไม่เกินพันในปี 2023 นี้ คงหนีไม่พ้นชุดหูฟัง budget 2 รุ่นนี้อย่าง BGVP Scale สุดยอดหูฟัง budget ยอดนิยมตั้งแต่ช่วงต้นปี 2023 และ SuperTFZ Queen 2023 ที่สร้างปรากฏการณ์ช็อกในวงการหูฟัง ด้วยราคาหลักร้อย คุณภาพเสียงระดับตำนานจาก TFZ Queen วันนี้เราเลยจับคู่มาเปรียบเทียบกันให้รู้ว่าทั้ง 2 รุ่นมีจุดเด่นยังไงบ้างที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลย เรามาเริ่มต้นกันที่การออกแบบ ต้องบอกว่าทั้ง 2 รุ่นมีความใกล้เคียงกันเป็นอย่างมาก โดย BGVP Scale ด้านหน้าของตัวชุดหูฟังออกแบบเป็นลวดลายเกล็ดมังกร เมื่อเทียบกับด้านหน้าของตัวชุดหูฟัง Queen 2023 ที่จะเป็นลักษณะลอนคลื่นสีเงิน โดยตัว body ของชุดหูฟังทั้ง 2 รุ่น จะมีความใสทำให้มองเห็นชุด driver ภายในตัวหูฟังได้อย่างชัดเจนโดยตัวชุดหูฟัง BGVP Scale จะมาพร้อมกับขั้วสัญญาณ MMCX ทำให้รองรับการเปลี่ยนสายสัญญาณได้ เมื่อเทียบกับ Queen 2023 ที่จะมาพร้อมสายสัญญาณที่ไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้ BGVP Scale จะเป็นชุดหูฟังที่มี2 Driver Dynamic 2 ขนาดได้แก่ขนาด 10 มิลลิเมตรและขนาด 6 มิลลิเมตร โดยจะทำงานคู่กับชุดแม่เหล็กคู่กำลังแรงสูง N52 ที่จะทำให้คุณภาพเสียงที่ขับออกมามีความชัดเจน เมื่อเทียบกับทาง SuperTFZ Queen 2023 ที่ใช้ Driver Dynamic ขนาด 10 มิลลิเมตรเพียงตัวเดียว โดยจะมีไดอะแฟรมที่เคลือบด้วยโพลิเมอร์ที่จะช่วยตอบสนองย่านความถี่ของเสียงที่ขับออกมาได้อย่างลงตัว ในส่วนของสายสัญญาณ ตัว SuperTFZ Queen 2023 จะมาพร้อมกับสายสัญญาณทองแดงชุบเงิน ที่มีความบริสุทธิ์สูงไร้ออกซิเจนทำให้การส่งสัญญาณเสียงทำได้ลื่นไหล มาพร้อมไมโครโฟนติดมากับตัวสาย โดยจะมีให้เราเลือกซื้อด้วยกัน 3 แบบ ได้แก่สายสัญญาณ 3.5 แบบธรรมดา สายสัญญาณ 3.5 แบบมีไมค์และสายสัญญาณแบบ USB Type C ที่จะรองรับการฟังเพลงผ่านสมาร์ทโฟน และในส่วนสายสัญญาณของ BGVP Scale จะเป็นสายสัญญาณแบบถอดเปลี่ยนได้ โดยจะมีขั้วสัญญาณแบบ MMCX โดยสายสัญญาณจะมีให้เราเลือกซื้อ 2 แบบ ได้แก่สายสัญญาณแบบธรรมดา และสายสัญญาณแบบมีไมโครโฟน โดยตัวสายจะมาพร้อมหัวสัญญาณชุบทองขนาด 3.5 มิลลิเมตร โดยภาพรวมของชุดหูฟังทั้ง 2 รุ่น BGVP จะสามารถเปลี่ยนสายได้ เมื่อเทียบกับ Queen 2023 ที่สายสัญญาณติดกับตัวชุดหูฟัง โดย Queen 23 จะมี Driver Dynamic เพียงตัวเดียว เมื่อเทียบกับ BGVP Scale ที่ใช้ Driver Dynamic 2 ขนาด โดยในส่วนของหัวสัญญาณ BGVP Scale จะมีเพียงหัวสัญญาณแบบ 3.5 มิลลิเมตรให้เท่านั้น แต่ในฝั่งของ SuperTFZ Queen สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งหัวสัญญาณแบบ 3.5 มิลลิเมตรและหัวสัญญาณแบบ Type C โดย Queen 2023 จะมีให้เราเลือกซื้อแค่สีเงินสีเดียว แต่ BGVP Scale มีให้เราเลือกซื้อด้วยกันถึง 3 สี ได้แก่สีขาว สีดำ และขาวดำ ในส่วนของแนวเสียง เรามาเริ่มต้นกันที่ BGVP Scale เนื้อเบสมีความกระชับ Impact แรงปะทะกำลังดี dynamic ของเนื้อเบสไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เบสหรือกลอง ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ ด้านแหลมนำเด่น ปลายแหลมลากไปได้ไกล เสียงร้องแอบถอยเล็กน้อย เวทีเสียงมีความกว้างและความลึกพอๆกัน ทำให้ในแต่ละย่านมีความสมดุล ในส่วนของแนวเสียง SuperTFZ Queen 2023 จะโดดเด่นในเรื่องของรายละเอียดเสียงแหลมที่ขับออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมลากไปได้ไกล แอบมีประกายเล็กน้อย เสียงร้องนำออกในโทนอุ่น เนื้อเบสมีความนุ่มกระชับ Impact แรงปะทะกำลังดี dynamic ของกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ เวทีเสียงมีความกว้างทำให้การเว้นระยะในแต่ละย่านทำได้อย่างมีมิติ และแยกชิ้นดนตรีออกมาได้อย่างชัดเจน โดยรวมนะครับ BGVP Scale จะเป็นชุดหูฟังที่เหมาะกับการฟังเพลงที่มีจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงป๊อป ร็อก แดนซ์ หรือแนวเพลงที่มีจังหวะอื่นๆ เมื่อเทียบกับ Queen 2023 จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการชุดหูฟังที่เน้นรายละเอียดของเนื้อเสียง และการแยกชิ้นดนตรีอย่างชัดเจน ซึ่งแนวเสียงนี้จะไม่ค่อยมีในชุดหูฟัง rate ราคาไม่ถึงพัน ในด้านราคาค่าตัวทั้ง 2 รุ่น ถือว่าเป็นชุดหูฟัง budget ใน rate ราคาไม่เกินพัน หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาพูดคุยกันได้ที่ Line @FiiO หรือ Facebook ที่เพจหูฟัง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปการจับคู่ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง ชอบรุ่นไหน แนวเสียงถูกใจหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆชอบเทปแนวนี้ คอมเมนต์พูดคุยบอกกล่าวกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เทปต่อไปจะเอาอะไรมาจับคู่กันอีกโปรดติดตามกันนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ